คืนตอนเที่ยงคืนเจ็ดนาทีเนี่ยนะคะมีเหตุแผ่นดินไหวที่เมียนมานะคะ
อืม
ซึ่งรู้สึกได้ถึงประเทศไทยค่ะ ห่างจากอำเภอแม่สายไปแค่แปดสิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองขนาด หกจุดสี่ ริกเตอร์ลึกลงไปสามกิโลเมตรอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยากองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวได้มีประชาชนเข้าไปโพสต์ถึงความรู้สึก ได้รับแรงสั่นสะเทือน
อืม
อ่ามีเยอะเลยนะคะอย่างชาวบ้านจ้องอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย บอกว่าบ้านโยกทั้งหลังหน้าต่างกระจกสั่นไหว อ่าโต๊ะโยกว่างั้นนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงอาคารลั่นชัดเจนมาก
อืม
เดินยังมีเซเลยนะคะ
โอ้
ที่ตำบลสันกลางอำเภอพานชาวบ้านบอกว่าอยู่บ้านสองชั้นสั่นแรงจนสะดุ้ง ต้องตื่นขึ้นมาค่ะแล้วเสียงหน้าต่างเขย่าแรง
อืม ตึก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 อย่างนั้นเลย
อะไรอย่างนั้นเลยนะคะตอนเที่ยงคืนเจ็ดนาทีนี่คือหลับ้แล้วนี่คือชาวบ้านที่เขาไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของ
โอ
กรมอุตุนิยมวิทยากองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนะคะหลังจากนั้นก็มี after shock เกิดขึ้นอีกยี่สิบเก้าครั้งครั้งสุดท้ายเนี่ยวัดได้ สองจุดห้า ริกเตอร์ตอนตีสองห้าสิบสี่นาที เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศนะคะในตอนห้าทุ่มสี่สิบนาทีแจ้งว่าจุดศูนย์กลางของการไหวครั้งนี้อยู่ที่เมียนมาค่ะ
อืม อืม
นี่นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะทีมข่าวก็ได้มีการตรวจสอบเข้าไป ในทวิตเตอร์มีหลายคนนะคะที่เข้ามาโพสต์ความรู้สึกเดี๋ยวไปดูทวิตเตอร์เลยนะคะอย่างคนที่ชื่อว่าคุณมูลมูลเนี่ย
อืม
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าน่ากลัวจริงๆสติหลุดไปเลยเพราะไม่เคยเจอตรวจสอบจากในคอมเมนต์สถานที่เนี่ยปรากฏว่าเป็นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงราย
อืม
ไม่รู้มีเสียงตรงนี้ไหม
อ่ะดูคลิปหน่อยดูคลิปหน่อยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวมากอะ แม่แม่มันน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ยทำไมดีอ่ะอุ้ยมันสั่นแรงมาก มันสั่น เขาให้อยู่ข้างล่าง เขาให้อุ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ยแต่อันนี้เรื่องแรงกว่าครั้งนั้นขอหน่อยหยุดเถอะหยุดเถอะค่ะ อุ้ยมันแรงมากหรือส่งให้แม่ดูตื่นเต้นมาก
อืม
อันนี้อยู่บนบ้านเนาะ
อยู่ในหอพักค่ะเป็น
อ๋อหอพัก
หอของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
โอ้เขย่านานนะ
นานค่ะ
อืม
นี่ในภาพเนี่ยประมาณสามสิบห้าวินาทีนะคะ
ครับ
อีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นนาทีที่กำลังไลฟ์ขายของกันอยู่นะคะ
อืม
เดี๋ยวลองดูนะคะ
ก็ได้ภาพพอดีเลยเนาะ
แผ่นดินไหวทุกคน
กล้องสั่นพอดีเดี๋ยวฟังเสียง
แผ่นแผ่นดินไหวทุกคน ทุกคนแผ่นดินไหว ต้องเปลี่ยนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยแผ่นดินไหวทุกคนแผ่นแผ่นดินไหวทุกคน ทุกคนแผ่นดินไหว ทุกคนแผ่นแผ่นดินไหว
อืม
message ขึ้นแล้วแป๊บนึงนะ เขาน่าจะอยู่ใกล้เนี่ยสั่นอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ แม่ เอาไงอ่ะ แผ่นดินไหวทุกคน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาไงอ่ะเฮ้ยโอ้ย โอ้ย เอายังไงเนี่ย
อันนี้ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
อิมเอาไงอ่ะ
ใช่ค่ะกล้องสั่นเลย
แต่แกก็นั่งอยู่กับที่นะ
เอาไงอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกไงร้องหาแม่เลยนะคะ
อืม
เอาไงอ่ะแม่แม่แม่ไปถามผู้ใหญ่บ้านดิเอาแม่เอาไง
สองครั้งด้วยกันค่ะครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกห้าทุ่มสี่สิบครั้งที่สองเที่ยงคืนเจ็ดนาทีเนี่ยก็ตรงกับที่กรมอุตุเตือนประกาศออกมา
อืม
ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ก็คือช่วงที่น้องเขาเจอรอบแรก
อืม
หนักสุดครั้งที่สองเนี่ยอ้าวเที่ยงคืนเจ็ดนาทีอันเนี้ยร้องหาแม่เลยหยุดไลฟ์เลยนะคะ
ครับ
เอออ๋อแต่ว่าเขาเขามีคนถามเขาว่าจะจะหยุดไลฟ์ไหมเขาบอกว่าอ๋อไม่หยุดกลัวไม่มีตังค์กินข้าวมากกว่าอ่าก็แปลว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรรุนแรง
อืม อืมคือ
นี่ อันนี้คือเชียงราย
โอ
ส่วนเชียงใหม่ค่ะ
้
รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจนมีคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคะนักศึกษาจากราชภัฏแห่งหนึ่งในเชียงใหม่วิ่งลงมารวมตัวกันอยู่ด้านล่าง ถ้ามีเสียงนะคะ
มึงไม่เว้นแต่หอนู้นหอนู้นก็ลงมา
นี่ค่ะก็คลิปอาจจะสั้นนะคะประมาณเจ็ดวินาทีเท่านั้นนะคะ
มึงไม่เว้นแต่หอนู้นหอนู้นก็ลงมา
คือทุกคนก็มีอาการเดียวกันคือกลัวแผ่นดินไหว อืม เนี่ยค่ะ
มึงไม่เว้นแต่หอนู้นหอนู้นก็ลงมา
อ่าหอหนูก็ลงมาระบุบอกว่าแหม่
มึงไม่เว้นแต่
สลวงแดนอ่าสลวงแลนแดนมหัศจรรย์ น้ำไม่ไหลไฟดับแผ่นดินไหวทุกวินาทีมีเรื่องให้ตื่นเต้นแฮชแท็กราชภัฏ ที่อื่นๆก็มีเหมือนกันนะคะไปดูภาพการสั่นไหว ของโคมไฟขวดน้ำและตู้เสื้อผ้า
อืม
เมื่อกี้ตู้โยกเลย
นี่โคมไฟชัดเจนนะคะ ปกติจะไม่สั่นไหวง่ายๆนะคะโคมไฟ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตื่นเต้นตกใจค่ะ
เออต้องอยู่บนเตียงอะถึงรู้ เมื่อกี้ตู้โยกเลย
อืมอันนี้เชียงใหม่นะคะก็อาจจะน้อยกว่าเชียงรายหน่อยเพราะว่าห่างออกมานะคะกองเฝ้าระวังของแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาก็ให้ข้อมูลนะคะว่าตอนเที่ยงคืนเจ็ดนาทีเกิดแผ่นดินไหวที่ละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดสองสอง องศาเหนือลองติจูด เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า องศาตะวันตกตะวันออกนะคะขนาด หกจุดสี่ ความลึก สาม กิโลเมตรนะคะ นี่ค่ะก็รู้สึกสั่นไหวได้ทั้งอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วหลังจากนี้ทางกรมอุตุก็จะมีรายละเอียดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่าสุดเนี่ย เกิดแผ่นดินไหวตอนตีห้ายี่สิบสองนาทีอีกแล้วนะคะ รอบนี้เนี่ย ห้าจุดสาม ริกเตอร์ค่ะความลึก สี่ กิโลเมตร ไปทางอำเภอแม่สายเชียงราย ประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตร ได้รับแจ้งว่ารู้สึกสั่นไหวได้ที่แม่สายเชียงรายแม่จันเชียงรายด้วยนะคะ อันนี้คือล่าสุดเลยนะคะ ตอนตีห้ายี่สิบสองนาทีค่ะ
คือจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่เมียนมานะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ รับรู้ได้นะครับมาถึงประเทศไทย ก็มีจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ นะครับโดยเฉพาะที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ก็บางส่วนนะครับ แต่ว่าตอนแรกที่เกิดแผ่นดินไหวก็คือ หกจุดสี่ ริกเตอร์นะครับ ที่เมียนมานะฮะ โอ้คนก็ตกใจหมดเลยนะครับ เอายังไม่มีรายงานว่าเกิดความเสียหายอะไรนะครับเดี๋ยวคงเช้าวันนี้ก็จะมีการสำรวจกันอีกทีหนึ่งนะฮะสถานที่ต่างๆวัดวาอารามเนาะว่ามีที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่านะครับเพราะถือว่าก็ค่อนข้างแรงนะ
ค่ะ ยังค่ะ อืม ค่ะ อืม
หกจุดสี่ ริกเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะเล่นเอาแตกตื่นขนาดเนี้ยนะคะ
อืม